วันนี้ดิฉันอยากฟังน้องๆร้องเพลงค่ะ พร้อมและสั่งเลยค่ะ
พร้อมฉีกฉีก
เพียงเธอสามสี่ อยากจะขอบคุณที่รู้ใจเข้าใจสิ่งดีๆที่ให้มา อยากจะขอบคุณที่สัญญาว่าใจไม่มีวันห่างเหิน กับคนหนึ่งคนที่ไร้วันเวลาหมดกำลังจะก้าวเดิน
อุปกรณ์ประกอบฉาก
ร้องเพลงที่ใครไม่อาจฟังเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงที่เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ ร้องเพลงที่ฟังเข้าใจเพียงเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงที่เธอฟัง ร้องเพลงที่ใครไม่อาจฟังเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงที่เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ
ดิฉันอยากฟังเพลงค่ะ พร้อมและสั่งเลยค่ะ
เคลื่อนที่ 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 เคลื่อนที่
งบเยอะอ่ะทีเนี่ย โอ้ยอาทิตย์จะเต็มเนาะ ใส่พูด
แม้วันผ่านมาอาจมีทุกข์และสุขใจ ช้าเร็วแค่ไหนสุขและทุกข์ต้องเยือนหายในสักวัน
น้องเขาอยู่ไหน
ให้เราต้องเผชิญในช่วงหนึ่ง แม้สักวันชีวิตมาพบการสดใส มากมายแค่ไหนแต่อย่างน้อยควรจำไว้มีสุขสม
เดี๋ยวต้องพาน้องไปคาราโอเกะด้วย
อาจจะมี
แรงใคร ใครพูดเมื่อกี้
ชอบอ่ะมือไปเลย
ลองกันนะวันนี้แฮปปี้ใจ
ใครพูด
ร้องเพลงพอละหันมาเริ่มใหม่ เพื่อเรียนรู้ให้มันเข้าใจ อยู่ใต้ฟ้า ไม่ได้มีแต่ฝน
ไม่ได้มีแต่ฝน
ไม่มีตะวันงดงามเมืองบน แค่เราฝน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไป วันนี้ ใช้ความ
เดี๋ยวก่อน
ให้ใจอดทน เมื่อใจพร้อมยืนไปก้าวเดินต่อ ใต้ฟ้า ไม่ได้มีแต่ฝน
ไม่ได้มีแต่ฝน
ไม่มีตะวันงดงามเบื้องบน แค่เราฝนนั้นพัดพาไป หากวันนี้ ใช้ความมืดมน ให้เป็นเวลาที่ใจอดทน เมื่อใจพร้อมยืนไปก้าวเดินต่อ เมื่อใจพร้อมยืนไปก้าวเดินต่อ ขออนุญาตเคลื่อนที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคลื่อนที่ เคลื่อนที่
เกลียดอีเคลื่อนที่นี่แหละ น้อง เราก็เป็นขออนุญาต
มีแค่นี้เหรอคะ มีอีกไหมคะ
ญาติเคลื่อนที่ครับ ขอบคุณครับ
เชิญค่ะก็เป็นยาค่ะเองมา
อะไรนะ
ดอกไม้งามยามผลิบานช่างหวานหอม หน้าดมดอมน้อมจิตไซ ได้สุขสม เปรียบเรียนจบมีงานทำไม่ทุกตม ปริญญามาสะสมประสบการณ์ มหาลัยไม่ได้สอนแค่วิชา มหาลัยสอนกายาสอนสื่อสาร มหาลัยสอนชีวิตสอนประสบการณ์ มหาลัยเปรียบดังบ้านสานฝันไกล ในวันนี้แม้ลาไกลไปต่างถิ่น ในวันนี้ยังคงกลิ่นมิจางหาย ในวันนี้ย้อนกลับมามหาลัย สหเวชมนไซได้พบกัน ขอแสดงความยินดีพี่บัณฑิต เหล่านิสิตล้วนภูมิใจร่วมสังสรรค์ หากใครถามนามระบือชื่อสถาบัน พวกเรานั้นสหเวชศาสตร์จากมน
อย่าว่าน้อง